ลาจาระเม็ดนะคะ เราทอดกรอบๆเลยค่ะ จากชิ้นใหญ่ๆนะคะ เหลือชิ้นนิดเดียว <laughs> หดค่ะ เดี๋ยวเราไปทำฉู่ฉี่กันค่ะ เริ่มเลย ใส่น้ำมันในกระทะ เดี๋ยวใส่พริกแกงลงไปค่ะ ผัดเลย ผัดให้พริกแกงหอมเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำลงไปค่ะ เร่งไฟสักนิดนึง ใส่น้ำลงไปแล้วก็ปรุงได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ผงฟรุ้งฟริ้งค่ะ ใส่รสดีค่ะ น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ คนๆผัดๆนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติดู ชิมรสชาติดูก่อนค่ะ ความหวานได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเติมรสดีลงไปหน่อย ปรุงรสให้หวานนำเค็มตามค่ะ แต่หวานไม่ต้องมากนะ เมื่อได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ เอาปลาของเราใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ โรยใบมะกรูดซอยที่เราเตรียมไว้ค่ะ แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดเสร็จแล้ว ดูใกล้ๆหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ ร้อนๆเลยค่ะ ตักข้าวสวยมาเลยค่ะ พร้อมทาน ถ้ามีพริกแดงหั่นใส่ลงไปได้นะคะ ครั้งหน้าจะเป็นเมนูอะไรฝากเพื่อนๆให้กำลังใจด้วยนะคะ แนะนำติชมได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชม ทานข้าว